สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กับคำถามที่ว่าเขาคนนั้นมีใจให้กันหรือเปล่าค่ะ กติกานะคะมีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองค่ะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ หนึ่ง นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Ten of Wands ค่ะ Ace of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะ เป็น The Lover ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ มีใจให้กับคุณค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ต้องการมาเติมเต็มเป็นความรักนะคะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์กันได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ Queen of Cup ค่ะ แล้วอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Four of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะอาอาจจะมีความไม่ชัดเจนในความรู้สึกค่ะ ยังไม่แน่ใจในความรู้สึกกันนะ แต่ว่าไม่ได้รังเกียจคุณนะคะ แต่ Four of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกว่าเขาเองนะคะ อาจจะมีคนอื่นอยู่ในหัวใจอยู่นะคะ หรือว่ายังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ยังกักอยู่นะคะ ไม่ได้สนใจคุณเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Seven of Pentacles ค่ะ Eight of Wands และสุดท้ายนะคะเป็น Judgment ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ยเขากับคุณอาจจะรู้จักกันมานานแล้วค่ะ แล้วก็ต้องต้องการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จริงๆมีใจให้คุณแล้วก็ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในทางที่ดีนะคะ ต้องการเป็นคนรักของคุณในอนาคตได้ค่ะ แต่ใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ